สวัสดีครับ แป๋งเคลียร์บอลนะครับ ว่ากันว่าในชั่วโมงนี้นะ มันคงไม่มีใครถูกพูดถึงมากไปกว่าเจเดนแดนแล้วครับ หลังจากที่เขามีสุดสัปดาห์ที่วิเศษมากๆ ได้ประเดิมสนามให้กับทีมในนัดที่เจอกับลูตันทาวน์ก่อนที่อีก สาม วันต่อมา เขาจะสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ และล่าสุดครับ ยิงคนเดียว สอง ประตู ช่วยให้ลิเวอร์พูลถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป สามศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพวันนี้ก็เลยอยากที่จะเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนมีที่มาที่ไปยังไง ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับเจแดนแดนครับเขาเป็นลูกชายของอดีตนักฟุตบอลอย่างนิวแดน เชื่อว่าคนส่วนมากเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อเขาสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่อาจจะพอคุ้นเคยบ้างสำหรับคุณพ่อนิวแดนเนี่ยเราต้องบอกว่าเขาเป็นสเกลเซอร์เลยแหละ เขาเกิดในเมืองลิเวอร์พูลเลย แล้วก็อยู่ในทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลด้วย แต่ว่าในเรื่องของฝีเท้ามันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เนาะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้รับโอกาสในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลิเวอร์พูล ยู สิบหก มันก็เลยทำให้นิวแดนได้ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลและเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขา มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆจังๆ ในช่วงปี สองพัน หลังจากที่ย้ายไปเติบโตอยู่ในทีมเยาวชนของแบล็กเบิร์นโลเวอร์และเราต้องบอกว่าเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของนิวแดนเนี่ยค่อนข้างจะพเนจรคนหนึ่งเลยแหละ เล่นให้เป็น สิบ สิบ ทีมเลย จากแบล็กเบิร์นโลเวอร์ก็มาโคเชสเตอร์ ไปเบอร์มิงแฮม คริสตัลพาเลซ ซึ่งที่คริสตัลพาเลซเนี่ยแหละครับ ที่มันเป็นสโมสรที่เขาอยู่นานที่สุด และมันก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลอย่างพวกเราแล้ว จะรู้สึกคุ้นเคยมากที่สุดด้วย ตลอด สาม ฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซเขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม นัด และยิงได้ สิบแปด ประตูในฐานะนักเตะกองกลางก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ โบตันวันเดอร์เลอร์ บิลลี่ ทรานเมียร์ แลสคิฟ ฮาริเฟกทาว คอนนา และจบอาชีพด้วยการเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมให้กับแมคเคิลฟิลด์ นี่ยังไม่รวมถึงการย้ายทีมแบบยืมตัวด้วยนะครับ และในปัจจุบันเขาก็ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมอยู่ที่สโมสรทรานสเมียร์โลเวอร์ คือถึงแม้ว่านิวแดนเขาจะเล่นอยู่ในลีกล่างของอังกฤษเป็นส่วนมากเนาะ แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาย้ายออกจากโบลตันไปอยู่กับทีมอย่างบิลลี่นี่แหละ เพราะถ้าเราพูดกันถึงในเรื่องของชื่อชั้นของสโมสรแล้วอ่ะ บิลลี่แทบจะเป็นสโมสรที่ไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำ แต่สาเหตุหลักๆเลยที่เขาตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมด้วย มันก็เป็นเพราะว่าในปี สองพันสิบหก ลูกชายของเขาเนี่ยแหละครับ เจแดนแดน มีอายุได้ แปด ขวบ และเจแดนแดนเขาก็สามารถผลักดันตัวเองเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลได้สำเร็จแล้ว มันก็เลยทำให้นิวแดนที่ในตอนนั้นกำลังจะถูกโบลตันปล่อยตัวจากทีมเขาไม่อยากที่จะ ไปหาสโมสรใหม่ที่มันอยู่ไกลจากเดิมมากนัก เพราะว่าโบลตันกับลิเวอร์พูลมันห่างกันเพียงแค่ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง และบิลลี่ก็เข้ามาครับ มันก็ perfect เลย เพราะว่าบิลลี่กับโบลตันน่ะ มันอยู่ใกล้กันมากๆ ขับรถแค่ประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้ว และแถมในตอนนั้นเขาก็อายุได้ สามสิบสาม ปีแล้วด้วย เรียกว่ามันใกล้จะแขวนสตั๊ดเต็มที่แล้วล่ะ ดังนั้นเขาก็เลย เลือกที่จะเอาความฝันของเขาที่ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้เนี่ยมาทุ่มให้กับลูกของเขาอย่างเต็มที่แทน และความสามารถของเจแดนแดนก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย ตั้งแต่ชุด ยู แปด ยู สิบ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เจแดนแดนมีความสามารถในเรื่องของการจบสกอร์ที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือเขาสามารถจบสกอร์ได้ดีเพียงแค่อย่างเดียว แต่ในเรื่องของความแข็งแกร่ง เรื่องของความเร็ว เขาทำไม่ได้เลย และพอเขาอายุได้ สิบห้า ปี เขาต้องพบกับปัญหาที่มันทำให้เขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้เลยตลอดทั้งปี เขาตรวจพบว่าเขาเป็นโรคออสกูดทรัตเทอร์ คือถ้าพูดให้เข้าใจกันง่ายๆอ่ะ มันก็เป็นโรคปุ่มกระดูกหน้าแข้งอักเสบ คือถึงแม้ว่าจะแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วมันก็อาจจะยังงงกันอยู่เนาะ ไอ้โรคปุ่มกระดูกหน้าแข้งอักเสบเนี่ย มันจะพบได้บ่อยมากๆครับสำหรับเด็กวัยรุ่นที่มีการเจริญเติบโตในเรื่องของความสูงที่มันเร็วเกินไป เจแดนแดนเขาถูกสั่งให้หยุดเล่นฟุตบอลในทันที ตลอดระยะเวลา แปด เดือน เขาสูงเพิ่มจาก ห้า ฟุต สอง นิ้ว กลายเป็น หก ฟุต ไอ้หน่วยฟุตกับนิ้วเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะ แต่ถ้าเราแปลงมาเป็นหน่วยเซนติเมตร นั่นก็แปลว่าเขาสูงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร กลายมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ภายในระยะเวลาเพียงแค่ แปด เดือน โอ้โห ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยนะครับ เฉลี่ยเดือนละ สาม เซนติเมตรเลย เร็วมากๆ เจแดนแดนเขาได้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากครับ ตลอดชีวิตของเขา เขาพยายามดิ้นรนต่อสู้ แบกรับความฝันในวัยเด็กของคุณพ่อมาด้วย และแน่นอนครับ เขาก็ทำเพื่อตัวเขาเองด้วย แต่มันกลายเป็นว่าตลอดระยะเวลา แปด เดือนในการเป็นโรคออสกูดชลัทเทอร์ ที่ความสูงของเขามันเพิ่มขึ้นไม่หยุดสักที เขาก็ยอมรับครับว่ามันบั่นทอนจิตใจเขามากๆ จนเขาได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับคนอย่างเขาด้วย แต่มันก็ได้คุณพ่อนิวแดนนี่แหละที่มาคอยให้กำลังใจอยู่ทุกวันเลย คุณพ่อเขาได้พูดว่าไม่เป็นไร ลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ดีที่สุดแล้ว พวกเขารู้ว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง ดังนั้นลูกไม่ต้องกังวล ทำใจให้สบายๆ ออกไปเที่ยว ออกไปใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลให้มากที่สุด และที่สำคัญ จงเชื่อใจในทีมแพทย์ของสโมสร และหลังจากที่ความสูงของเจแดนแดนเริ่มคงที่แล้ว เขาสามารถกลับมาซ้อมบอลได้แล้วครับ และเขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย จากเดิมเนี่ยที่เขาเก่งในเรื่องของการยิงประตู แต่ในเรื่องของความเร็วกับพละกำลัง ความแข็งแกร่ง เขาทำไม่ได้เลย แต่ในตอนนี้เขามีขาที่ยาวขึ้น เขาสามารถก้าวขาได้ยาวขึ้น มันก็ทำให้เขาสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นด้วย ในฤดูกาลที่แล้ว ผมไม่คิดว่าผมจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะขายาวขึ้นนิดหน่อย ผมสามารถก้าวเท้าได้ยาวขึ้น และมันก็ทำให้ผมนั้นวิ่งได้เร็วขึ้นด้วย ผมเริ่มกลับมาสนุกกับฟุตบอลของผมอีกครั้ง ผมได้กลายเป็นคนที่ชอบเคลื่อนที่ไปทั่วสนาม ไม่ว่าจะวิ่งไปข้างหน้า หรือจะถอยลงต่ำมารับบอล ผมสนุกกับมันมากจริงๆ และเจแดนแดนก็ได้ฉลองการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในวัย สิบหก ปี ด้วยการประเดิมสนามให้กับทีมชุด ยู สิบแปด จนมันได้เริ่มมีการพูดถึงชื่อของเจแดนแดนกันแล้วครับ ว่าเด็กคนเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับบ๊อบบี้เฟอร์เมโนมากๆ ไม่หวงบอลและเล่นเพื่อทีมอยู่เสมอ จนมันมาถึงในฤดูกาลนี้นี่แหละครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสา ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ฟอร์มการเล่นของเจแดนแดนมันพุ่งกระฉูดเลย เขาสามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูล ยู สิบแปด ได้ทุกนัดที่ลงสนามเป็นระยะเวลา สี่ เดือนเต็มๆ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงธันวาคม จนมันก็มาถึงในช่วงเวลาที่กองหน้าของทีมชุดใหญ่อย่างดิโอโกโชตา ดาวินนูนเยส แล้วก็โมซาลาได้รับบาดเจ็บเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้เยอร์เกนคล็อปเหลือกองหน้าใช้งานเพียงแค่สองคน ลุยดีอาร์สกับโคดี้คักโป และการแข่งขันก็ยังเหลือครบทั้งสี่รายการ แน่นอนครับว่ากองหน้าสองคนที่เหลือเนี่ยไม่สามารถลงเล่นได้ทุกนัดอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เยอร์เกนคล็อปเขาได้ตัดสินใจดึงตัวเจแดนแดนให้ขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวสำรองให้กับทีมชุดใหญ่ในนัดที่พบกับลูตันทาวน์ และมันก็ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งสัปดาห์แห่งความฝัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เกมกับลูตันทาวน์ เจแดนแดนได้รับโอกาสเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ แปดสิบเก้า แทนที่ของลุยดีอาร์ส เขาได้เดบิวต์ทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เจแดนแดนก็ได้รับโอกาสอีกครั้งในเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ และเขาเกือบหม่งพังประตูชัยให้ลิเวอร์พูลได้ด้วย แต่น่าเสียดายครับที่มันถูกเซฟเอาไว้โดยเปโตรวิช แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถจบเกมด้วยการเป็นแชมป์คาราบาวคัพ แชมป์แรกในชีวิต ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะมีโอกาสได้อยู่ในสนามในฐานะนักเตะชุดใหญ่เพียงแค่สองนัด เวลารวมแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง และเขายังไม่ตื่นจากความฝันครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ในเกม เอฟ เอ คัพกับเซาท์แฮมป์ตัน จอร์แดนแดนได้ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนลูอิส คูมาส เพื่อนร่วมทีมในชุดเยาวชนนั่นแหละ เขาถูกส่งลงมาในนาทีที่ หกสิบสาม และใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีในการยิง สอง ประตู โดยที่ลูกแรกเป็นการชิปข้ามตัวผู้รักษาประตูอย่างเหนือชั้นเลย และลูกที่สองก็ใช้สัญชาตญาณกองหน้า วิ่งเข้าซ้ำลูกยิงของคอนเนอร์แบดลีย์ และถ้าเราไปดูภาพช้านะครับ เราจะเห็นว่าเจแดนแดนแทบจะเป็นคนเดียวเลย ที่พุ่งตัวเข้าหาลูกฟุตบอล หลังจากที่ผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ ก่อนที่เขาจะได้มาเปิดใจในช่วงหลังเกมว่ามันคือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว ผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก และวันนี้ผมสามารถทำประตูฝั่งเดอะคอปเอนได้ มันเหมือนกับว่าผมมีชีวิตอยู่ในความฝัน ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ ผมมีโอกาสอยู่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่โชคร้ายที่ผมไม่สามารถทำมันได้ ดังนั้นในวันนี้ในช่วงที่ผมกำลังจะได้ลงสนาม ผมพูดกับตัวเองว่า ถ้าวันนี้ผมมีโอกาส ผมจะต้องไม่พลาด ผมไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ มันเหมือนฝันที่เป็นจริง มันเป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ หลังจากที่ผมยิงประตูได้ ในหัวผมคิดอะไรไม่ออกเลย ผมรู้แค่ว่าผมต้องวิ่งไปสไลด์เข่าเท่านั้น ผมต้องขอบคุณบรรดานักเตะรุ่นพี่หลายคนที่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ และก็รวมถึงบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งบางคนด้วย ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมในชุด ยู สิบแปด แต่ว่าไม่กี่วันต่อมา พวกเรากลับมาได้เล่นด้วยกันอีกครั้งในทีมชุดใหญ่ มันเป็นประสบการณ์ที่บ้าบอมากๆ ในวันที่ผมได้ประเดิมสนาม คุณพ่อของผมเขาร้องไห้ออกมาเลย เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆ และวันนี้เขาก็อยู่บนอัฒจันทร์ด้วย แถมผมยังยิงได้สองประตู ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกยังไง และเขาจะเป็นยังไงบ้าง และเยอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาพูดถึงเจแดนแดนในช่วงหลังจบเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเอาไว้ว่า ไอเด็กคนเนี่ยมันเดินมาพูดกับผมว่าขอบคุณบอสขอบคุณบอสมันพูดประมาณห้าสิบครั้งได้แต่ผมต้องบอกว่าสองประตูที่เขาทำได้ในวันนี้มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดีเขาควรจะทำประตูได้ตั้งแต่ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพแล้วแต่ว่าในวันนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาแต่ว่าเขายังต้องเรียนรู้ต่อไปเด็กดาวรุ่งในวันนี้เขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีแต่อีก สี่ถึงห้า เดือนต่อจากนี้แฟนบอลบางคนก็อาจจะลืมชื่อของเขาไปแล้วแต่ผมขอเถอะนะปล่อยให้เด็กๆกลุ่มนี้เขาได้อยู่ในมุมของตัวเองให้พวกเขาได้ค่อยๆเติบโตและได้โปรดอย่าลืมเด็กดาวรุ่งพวกนี้และเมื่อถึงเวลาตลาดซื้อขายมาถึงอย่าพยายามซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสิบสองคนจนทำให้เด็กๆพวกนี้ไม่ได้รับโอกาสการลงเล่นพวกเขายังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลยล่ะ ถือว่าฝากฝังกันไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเยเกนคล็อปพูดจาดักคอผู้จัดการทีมคนใหม่ผู้อำนวยการคนใหม่ไว้แล้วว่าเด็กๆดาวรุ่งพวกเนี่ยเขามีของนะขอให้เขาได้รับโอกาสเถอะคือเราต้องยอมรับจริงๆครับว่าเด็กอนุบาลของเยเกนคล็อปเนี่ยมีของหลายคนเลยแหละไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบดลีย์บ๊อบบี้คลาร์กจาเรลควอนซ่าเจแม็กคอนเนลลุยส์คูมาร์หรือแม้แต่เจแดนแดนเนี่ยถ้าพวกเขาเติบโตไปในเส้นทางที่ถูกต้องผมว่ามีอนาคตที่น่าสนใจครับโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ได้ บางคนอาจจะต้องย้ายทีมออกไปแต่อย่างน้อยแล้วก็ขอให้เหมือนกับแฮร์รี่วิลสันละกันเนาะที่พอย้ายทีมไปแล้วเขายังสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเลยสามารถเติบโตขึ้นมาแล้วเป็นตัวหลักให้กับทีมชุดใหญ่ได้คือไม่ต้องเป็นตัวจริงหรอกอาจจะเป็นตัวสำรองแล้วก็หมุนเวียนเป็น rotation อะไรแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆและถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ ผมอยากให้มีนักข่าวสักคนหนึ่งอ่ะไปถือไมค์ถามเยเกนคล็อปว่าเขารู้สึกยังไงที่เขาเห็นเด็กอนุบาลของเขาในตอนเนี้ยเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กประถมเด็กมัธยมเด็กมหาลัยทำงานเป็นหัวหน้าเป็นกัปตันทีมผมอยากเห็นภาพเยเกนคล็อปยิ้มโชว์ฟันขาวแล้วก็หัวเราะออกมาจริงๆนะ